ทางฝั่งของ EXP โอ้แล้วทางฝั่งของโอ๊ตครับโดนเก็บออกจากเกมสวนกลับไปเป็นที่เดียวเช่นเดียวกันฮะโอ้แล้วตัดโอ้โหแล้วเข้าหัวไปรัวๆในจังหวะนี้ครับทางฝั่งของหอยสังเก็บเอสอ่าแล้วฮะแล้วไอซีครับผมพยายามเคาะ เอ็ม พี สี่สิบ เข้าไปโอ้แต่โดนเก็บน็อกดาวน์มาได้แล้วบอลเข้าข้างหลังโอ้แล้วเหมือนจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมครับโอ้ยิงเก็บน็อกดาวน์ไปได้สองคนเลยนะฮะเอาแล้วฮะทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ จะเข้าชาร์จครับผมโอ้โหแล้วยังไงครับ อาร์ ที เอช โอ้โหแล้วเป็นหนึ่งต่อสองครับโดนเก็บน็อกดาวน์ไปแล้วหนึ่งคนทางฝั่งของโอ้แล้วโดนชาร์จครับในจังหวะนี้โอ้แล้วต้าทีเอชครับผมเก็บน็อกดาวน์ไปได้โอ้แล้วโดนยิงสวน trade กลับมา
So now we. Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that.
โอเคนะครับผม โอเคครับผมกลับมาพบกันนะครับผมกับเกมที่สองแล้วนะฮะกับอาทิตย์ที่สามนะครับผมกับการ แข่งขัน ทัวร์นาเมนต์ Star League เออตั้งชื่อเองด้วยนะ Star League นะฮะเออเอาละครับผม เดี๋ยวเรานะรอทั้งทีมทุกๆทีมนะครับผมกระโดดลงแตะถึงพื้นกันก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยตัดภาพไปดูนะฮะทางฝั่งของแต่ละทีมนะฮะว่ามีใครเนี่ยลงทางฝั่งของเมืองไหนกันบ้าง โอ้ขอบคุณครับ
ไว้ลายหน่อย เอ็กพี
ไว้ไลน์หน่อยครับ EXP ขอบคุณปราโมทนะสุวรรณสุดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากเลยไอ้หนอง เฮ้ยลืมปิดกล้องลืมปิดกล้องขอโทษ เอาแล้วฮะตอนนี้ทางฝั่งของ EXP นะฮะกระโดดลงถึงพื้นแล้วฮะเลือกลงเป็นทางฝั่งของโพชินกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ทางฝั่งของ EXP นะจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับผมตัดภาพมาดูทางฝั่งของทีมที่สามเลยนะเพราะทีมที่สองไม่มีนะครับผมรู้สึกนอนน้อยเนี่ยวันนี้รอบที่สองจะไม่ได้มานะครับผมอ่าออก ทีมที่สามมาทางฝั่งของ NB นักบุญนะครับผมก็เหมือนจะเจอศัตรูนะทางฝั่งของกลางพีคเลยนะฮะไม่สู้ดีแล้วในจังหวะนี้ครับผมต้องพยายามฟาร์มให้เร็วที่สุดนะฮะทีมที่สี่ครับผม สี่จุดศูนย์ นะกระโดดลงมานะทางฝั่งของใกล้ๆของโคตาตัวนะฮะต้องบอกเลยว่า EXP เนี่ยอยู่ทางฝั่งของโพชินอกนะตัดมาดูภาพของอ่าบางปะกงนะฮะ เอาละบางปะกงที่ได้อันดับที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าน่าจะเดือดนะน่าจะเดือดครับผมลงทางฝั่งของหมู่บ้านริมน้ำนะกระจายกันนะโอ้โหรู้สึกว่าทางทางฝั่งเรามาวิเคราะห์กันนะทางฝั่งของบางปะกงเนี่ยจะเล่นเป็นแผนในการกระจายการเสี่ยงนะในกระจายการเล่นกระจายฟาร์มนะครับผมซึ่งค่อนข้างจะแบบครอบคลุม position ได้ดีนะฮะผมว่านะฮะผมไม่ติดกันจนเกินไปไม่แย่งกันฟาร์มจนเกินไปนะ จัดไปครับผม จัดไปไอ้น้อง จัดไป จัดไป
เอฟ ซี พี่บี้จากเอ็กตร้า
อ๋อขอบคุณอมรินทร์นะมณีกุลนะผม เอฟ ซี พี่บิ๊กจาก Extra นะขอบคุณสองร้อย wallet นะอุ้ยขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณที่สนับสนุน Streamer นะครับผมต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้มันอยู่ยากเนาะทุกคนเนาะ อ่ามาดูกันต่อครับทางฝั่งของ อี พี อาร์ นะฮะหรือ Emperor นะครับผมวิ่งเข้ามาทางฝั่งของพีคนะฮะบ้าน L ข้างล่างตรงนี้นะครับทางฝั่งของนักบุญจะยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมมาดูกันต่อนะทางฝั่งของโอ้อินเทอร์เจนนะตรงนี้วิ่งเข้าไปชาร์จแล้วจะเป็นนักบุญหรือเปล่าครับที่ที่กำลังชาร์จกันอยู่และทางฝั่งของซิกพายครับโดนเก็บออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะมีคนหนึ่งกำลังล้มอยู่คือเจไดครับเพื่อนไม่ช่วยครับแล้วผมเลยสไตล์นะฮะก็จะตายอีกแล้วนะโอ้โหและนัท จี เอช ครับผมเก็บเจไดออกจากเกมที่เรียบร้อยได้มีการยิงนอกทางฝั่งของกัปตันออกไปและตอนนี้ครับอินเทอร์เจนโอ๊ตเป็นคนสุดท้ายครับจะเก็บเสียงหรือเปล่าโอ้ซุ่มแล้วทางฝั่งของ NB ฮะผมโจโจ้นะบอกว่าร้อยราวร้อยราวเฮ็ดย่างน้องสาวคอยอ่าทำอะไรกับซิกพายของทีมพี่นะฮะและซ้ำออกจากเกมครับผมสไตล์ตายไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้ทางฝั่งของนัททีเอชนะครับผมและโจโจ้เหลือสองคนสุดท้ายฮะตีใหญ่ก็โดนเก็บออกจากเกมไปแล้ว ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะครับผมหายใจนะทุกคนเออ อ่าทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ นะฮะ ทำไมเลือดไม่เต็มนะมีการปะทะกันหรือเปล่านะทางฝั่งของเกาะแก้วแก้วแก้วนะฮะ ต้องบอกว่า Intelligent นะฮะเมื่อสักครู่นี้น่าจะได้อันดับสามหรืออันดับสองไม่แน่ใจนะต้องบอกเลยว่า เขาไม่น่ารีบปะทะแล้วเสียคนไปเยอะขนาดนี้ครับเพราะว่า ยังไงดีอะครับ เขาสามารถทำอันดับได้ดีกว่านี้ครับแล้วสามารถจะทำให้ตัวเองอะติดอันดับได้เลยนะครับ top สามอย่างเงี้ยครับแต่มาดูทางฝั่งของ H ทู เค บ้างนะฮะ H ทู เค ครับผมเอ่อเกมนี้เหลือสามท่านเหรอโอ้โหทุกคนน่าเสียดายนะทางฝั่งของ H ทู เค ครับผม ฟาร์มทางฝั่งของเคราตันนะฮะตัดไปดูทางฝั่งของ เอส โอ เอส นะเมื่อสักครู่นี้ฮะถึงแม้ว่าอันดับจะไม่ดีเท่าไหร่นะแต่เกมนี้นะต้องบอกเลยว่ากลับมาเพื่อพลิกสถานการณ์นะครับผมทีมที่สิบครับ EXP ครับอ้าวแล้วนอนน้อยมาอยู่ทีมที่สิบเอ็ดนั่นเองนะฮะจากทีมที่สองต้องขออภัยนะว่านอนน้อยไม่อยู่นะฮะทางฝั่งของ EXP ทีมที่สองลงทางฝั่งใกล้ๆสุสานกับหอดูดาวนะครับผมตัดมาดูทางฝั่งของทีมที่สิบเอ็ดนะฮะทางฝั่งของเขตชายฝั่งนะครับผมนอนน้อยนะตอนนี้ฟาร์มเต็มที่แล้วนะฮะแต่ว่าโอ้โหวิ่งมาทางฝั่งของสุสานนะทุกคนปะทะแน่แล้วน้องลาว โอ้ ร้อยเร็ว ไม่ได้แล้วครับในจังหวะนี้ผมว่าจะต้องมีการปะทะกันแน่นอนนะฮะขอบคุณอีกหนึ่ง wallet นะฮะมันไม่ขึ้นหน้าจอนะหนึ่ง wallet ขั้นต่ำห้า wallet นะต้องขออภัยนะครับผม เอาแล้วฮะตอนนี้นะฮะผลคะแนนของเกมที่หนึ่งออกมาแล้วนะครับทุกคนรู้สึกว่าอันดับที่ หนึ่งเนี่ยตกเป็นของบางปะกงอยู่แล้วนะฮะอันดับที่สองเนี่ยเป็นของ สี่จุดศูนย์ ครับอันดับสามเป็นของ H ทู เค ครับผมอันดับสี่เป็นของ EXP ทีมสองครับอันดับห้าเป็นของ Intelligent ครับอันดับหกเป็นของ NB ครับ โอ้โหอันดับเจ็ดเป็นของ EXP นะครับอันดับแปดเป็นของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันดับเก้า เอส โอ เอส อันดับสิบของ Emperor นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า ใครกัน ใครกันที่จะพลิกสถานการณ์ตรงนี้ได้โอ้โหแล้วตอนนี้นะฮะผลเพชรออกมาแล้วนะครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับห้าท่านที่ได้เพชรไปนะฮะ ได้ไปคนละห้าสิบเพชรนะฮะขอแสดงความดีใจด้วย ตอนนี้ฮะเหลือสามสิบสามท่านยังไม่มีการลดหย่อนไปนะฮะยังไม่มีการลดน้อยลงเลยนะฮะผม เอาแล้วฮะตอนนี้มีการยิงเคาะกันนะทางฝั่งของหอยสังเหมือนจะเจอศัตรูหรือเปล่านะฮะ เอาแล้วฮะโอ้โหแล้วเจอกันแล้วฮะทางฝั่งหน้าของหอยสังเลยนะเมื่อสักครู่นี้นะครับจะตัดสินใจปะทะกันยังไงดีนะผมเอาละโว้ยเอาละวะ จังหวะนี้มันเอาละวะเราวิ่งมาครับผมตรงนี้นะ พยายามหา position ก่อนนะผมว่าน่าจะดีแล้วบุญดีมครับวิ่งฉีกออกมาเลยนะครับผม ใครที่ยังรับชม stream อยู่นะจบนี้นะจะมีการสร้างโอ้โหแล้วเจอแล้วครับผมแล้วพยายามยิงคอนะโอ้แล้วล็อก knock down ไปหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งคนตั้ง ice wall มาในจังหวะนี้แล้วตั้งไออีกชั้นหนึ่งนะไม่งั้นไม่น่าจะรอดนะฮะแล้วบุญดีมครับพยายามจะเจาะคอ ice wall ไปครับ ice wall อันที่หนึ่งแตกแล้วแล้วมีการเคาะอีกแล้วล้มอีกแล้วครับไม่น่าจะช่วยครับในจังหวะนี้น่าจะทิ้งไปที่เรียบร้อยทางฝั่งของ H2K โดนเก็บออกจากเกมไปหนึ่งคนโอ้โหแล้วเหลือคนสุดท้ายทางฝั่งของไอ้บุ้ยนะครับไอ้บุ๋ยนะครับผมโอ้แย่แล้ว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  เอาละ H2K ครับผมคว้ารถสปอร์ตได้ในจังหวะนี้แล้วนะครับผมต้องโอ้โหแล้วโดนยิงเคาะมาต้องพยายาม โอ้ต้องหามุม position ที่ดีฮะในการเอารถเอารถหลบ เออเออโอ้โอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้ว โอ้เรียบร้อยทางฝั่งของ EXP ครับผมเก็บทางฝั่งของเอ่อ H2K ออกจากเกมที่เรียบร้อยครับและ EXP ทีมสองนะฮะมีการยิงนอนน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแล้วนอนน้อยโดนเก็บไปสามแล้วเหลือตัวสุดท้ายครับตอนนี้จะทำยังไงดีทางฝั่งของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาแล้วทางฝั่งของ EXP ครับผมที่ได้ไปสามคิวตอนนี้พยายามค้นหาโอ้แล้วเจอแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่ทีมเดียวกัน อ่านะทางฝั่งของคนสุดท้ายของนอนน้อยน่าจะทำยังไงดีนะเดี๋ยวเรามารับชมกันนะฮะทุกคน เดี๋ยวจบเกมนี้ฮะเราจะเจอกันกับเกมสร้างห้องนะครับผมสร้างห้องแล้วก็ใครชนะแจกเพชรนะครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับน้องๆทุกคนนะฮะ เดือดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ เอาละมาเป็นกำลังใจให้กับนอนน้อยด้วยนะครับน้องๆทุกคนนะฮะว่าเขาจะสามารถสร้างผลงานได้ดีขนาดไหนนะฮะ ตัดภาพมาดูทางฝั่งของทีมที่สิบนะฮะยิงแตกนะยิงต้องเข้า position แล้วฮะในจังหวะนี้เราไปดูทีมที่เก้าต่อเลยนะครับ เอส โอ เอส นะครับอยู่ทางฝั่งของล่างของพีคนะก็ต้องเข้าวงเช่นเดียวกัน H2K โดนเก็บออกจากเกมไปแล้วนะตอนนี้ทางฝั่งของ Intelligent นะฮะทางฝั่งของโอ๊ตนะครับ เหลือคนสุดท้ายฮะแต่ต้องแบกทีมนะฮะ เอานะฮะต้องแบกทีมนะตรงนี้นะโอ้ยแล้วโดนยิงมาจังหวะนี้ฮะ Intelligent นะอูนะสุดท้ายเท่านั้นนะแต่ยังไม่โดนนะฮะโอ้ยหัวซุกหัวซุนกันไปเลยทีเดียวนะยิงจนหัวติดไฟไปแล้วนะครับ จะทำยังไงฮะจะสามารถรอดออกจากตรงนี้ได้หรือไม่ครับ น่าจะโดนยิงมาจากทีมที่อยู่ทางฝั่งของอ่าขอบพีคเมื่อสักครู่นี้ที่เราเพิ่งจับภาพไปดูกันนะฮะ แย่แล้วแย่ต้องปั๊มยาก่อนนะผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าหยุดแล้วเนี่ยเขาน่าจะมาประชิดแล้วน่าจะแบบถ้าโดนลุมผมว่าแย่ครับแย่เลย แต่ก็ไม่มีทางเลือกเนาะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะครับผมใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะอย่าลืมนะฮะจบนี้นะครับเรามีนัดสร้างห้องกันนะใครชนะนะครับผมแจกเพชรนะครับเออ รับเพชรยังไงเดี๋ยวเขาจะส่งไปให้นี่ครับเพชรโอ้โหแล้วโดนยิงมาแล้วหรือเปล่าสองตีปะทะกันโอ้ยไม่ใช่แล้วน่าจะโดนลุมโอ้และยิงยัดเข้าไปนะพยายามจะเก็บ kill แต่ไม่ไหวครับ เอส โอ เอส ครับผมเก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยครับน่าเสียดายมากทางฝั่งของ Easy Legend โดนเก็บออกจากเกมไปแล้วตัดภาพมาดูทางฝั่ง Emperor ครับ ดับเบิลยู เค เค แก๊งนะฮะ พยายามวิ่งเข้าวงอยู่นะฮะตัดภาพมาต่อนะฮะทางฝั่งของบางประกงฮะเมื่อได้เมื่อได้ที่ได้อันดับหนึ่งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาละเมื่อสักครู่นี้ได้ที่หนึ่งฮะเกมนี้ต้องทำผลงานให้ดีนะทางฝั่งของบางประกงนะเพื่อที่จะชิงเงินรางวัลไปครอบครองกว่า ห้าพัน บาทนะครับ โอ้และพี่นัทครับผมโดนเก็บออกจากเกมไปแล้วตอนนี้เหลือคนสุดท้ายครับผม NB โจโจนะโดนยิงเคาะมาจากฝั่งด้านหลังนะก่อแหลหมวกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับแชมป์เก่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับจะทำยังไงดีฮะในจังหวะนี้โอ้โหต้องตัดสินใจวิ่งนะทางฝั่งของนักบุญโจโจ้นะฮะ แย่แล้วฮะแย่แล้วฮะตรงนี้ฮะไม่ดีเท่าไหร่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราตัดภาพมาดูทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ กันบ้างนะครับผม พูดว่า สี่จุดศูนย์ เนี้ยก็ต้องเอ่อถือว่าอันดับดีอยู่นะฮะขอให้ทำอันดับดีต่อไปนะครับผมตัดภาพมาบางประกงโอ้แล้วบุญดีมครับเก็บโจโจ้ออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมทางฝั่งของ EXP โอ้แล้วทางฝั่งของโอ๊ตครับโดนเก็บออกจากเกมสวนกลับไปเป็นที่เดียวเช่นเดียวกันฮะโอ้แล้วตัดโอ้โหแล้วเข้าหัวไปรัวๆในจังหวะนี้ครับทางฝั่งของหอยสังเก็บ เอส โอ เอส ออกจากเกมไปเป็นตัวหนึ่งแล้วครับผมเอาแล้วครับผมเหลืออีกคนหนึ่งจัดโอ้แล้วได้ไปแล้วครับบน double kill ของหอยสังนะครับผมสกอร์รวมสาม kill ทางฝั่งของหอยสังจะทำยังไงต่อไปทางฝั่งของน้องดีมครับเก็บน็อกดาวน์ไปได้อีกหนึ่งคนแล้วจะซ้ำออกจากเกมนะโอ้แล้ว เอส โอ เอส นะฮะไม่สู้ดีฮะในจังหวะนี้โดนเก็บออกจากเกมรัวๆนะเหลือคนสุดท้ายทางฝั่งของฟูพยายามวิ่งถอยหลังกลับมาแล้วโดนยิงเคอมาอย่างนี้ไม่น่าจะรอดแน่ๆเลยนะครับผมจะทำอย่างโอ้โหและตายเป็นที่เรียบร้อยทางฝั่งของ Xpension นะครับผมได้ kill ไปเรียบร้อยนะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของ Xpension ได้ไปแปด kill แล้วนะฮะเขาจะสามารถยกระดับจากจากอันดับแปดขึ้นมาได้หรือไม่นะครับต้องบอกเลยว่าอันตรายนะฮะอันตรายมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตอนนี้นะ EXP นะฮะอยู่อันดับที่เจ็ดด้วยคะแนนรวมแปดสิบนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า EXP จะได้ที่หนึ่งต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ EXP ทีมหนึ่งต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นไม่งั้นไม่สามารถจะได้ที่อันดับหนึ่งนะครับผมแล้วต้องภาวนาให้ สี่จุดศูนย์ ออกจากเกมให้เร็วที่สุดถ้า สี่จุดศูนย์ จบติด top สาม EXP จะไม่มีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งเลยเพราะว่าตอนนี้นะฮะบางประกงกับ สี่จุดศูนย์ อันดับดีมากบางประกงอันดับหนึ่งนะฮะเมื่อสักครู่นี้และ สี่จุดศูนย์ ได้เป็นอันดับสองนะฮะถ้าสองทีมนี้ยังอยู่ EXP ไม่น่าจะมีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งนะครับ ฝั่งของ EXP ต้องภาวนาให้ สี่จุดศูนย์ เนี่ยตายแต่ฝั่งของ สี่จุดศูนย์ เนี่ยต้องภาวนาให้บางประกงตายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูทางฝั่งของบางปะกงกันบ้างนะฮะ เอาแล้วบางปะกงได้ position ที่ดีมากเลยฮะต้องบอกเลยว่าเขาจะจะมีใครมาหยุดเขาได้หรือไม่นะฮะตอนนี้นะครับผมทางฝั่งของอาร์มทีเฮพยายามยิงเคาะไปและทางฝั่งของบอเอ่ออะไรใครนะอันนี้เขาอ่านว่าบอลใช่ไหมแต่มันเป็นตัว X อะตรงเนี้ย บอล ที เอช นะครับผมได้ kill ไปแล้วหนึ่ง kill นะทางฝั่งของอาร์มนะฮะพยายามยิงเคาะให้เพื่อนอยู่ครับผมทางฝั่งของต้า ที เอช ก็เช่นเดียวกันครับหา position ให้เพื่อนนะฮะ ยิงเคาะกันอยู่นะทางฝั่งของ ไอ ที เอช นะฮะจะเข้าชาร์จหรือไม่ครับเดี๋ยวเรามารับชมกันตรงนี้เลยเดี๋ยวรู้กันเลยนะครับทางฝั่งของบอลครับพยายามยิงเอ้ยไม่ใช่พยายามแบบชะโงกหน้าดูอยู่นะฮะจะชาร์จหรือไม่ครับวิ่ง โอ้ยคว้างระเบิดเข้าไปแล้วครับในจังหวะนี้ฮะแล้วจะวิ่งตามไปชาร์จหรือไม่วิ่งมาแล้วฮะทางฝั่งของบอล ที เอช ครับผมเอาแล้วฮะและ ไอ ที เอช ครับผมพยายามเคาะ เอ็ม พี สี่สิบ เข้าไปโอ้แต่โดนเก็บน็อกดาวน์มาได้แล้วบอลเข้าข้างหลังโอ้ยแล้วเหมือนจะเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมครับโอ้โหยิงเก็บน็อกดาวน์ไปได้สองคนเลยนะฮะต้องบอกว่าดีมากครับในจังหวะนี้จะทำยังไงต่อทางฝั่งของ อาร์ ที เอช ครับผมเห็นแล้วนะแล้วพยายามยิงคอช่วยครับผมและเรียบร้อยครับผม Emperor นะโดนเก็บออกจากเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้ทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ นะได้ไปแล้วสี่ kill นะฮะ ตัดภาพมาดูทางฝั่งของบางปะกงฮะที่จะเข้ามาทางฝั่งของโรงไฟฟ้านะเพื่อจะเข้ามาแจมหรือเปล่านะฮะเอาแล้วครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างบางปะกงนะฮะกับ สี่จุดศูนย์ นะ เพราะว่าสองทีมนี้มีสิทธิ์ที่จะคว้าอันดับหนึ่งนะฮะน้องๆทุกคนต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ เนี่ยได้ kill มาสี่ kill แล้วนะครับถ้าเกมนี้ทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ เนี่ยได้คะแนน kill เนี่ยเกินสิบตัวนะฮะแล้วสามารถเก็บอันดับหนึ่งไปได้ต้องบอกเลยว่า ทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ มีโอกาสมากๆนะฮะที่จะ ได้อันดับหนึ่งแทนบางปะกงนะฮะ ดูจากวงแล้ววงน่าจะออกจากโรงไฟฟ้านะฮะจาก position ตอนนี้ต้องบอกว่าบางปะกงเสียเปรียบนะครับเพราะว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะอยู่ใกล้วงต่อไปมากกว่าโอ้แล้วเคาะไม่โดนเลยจะทำยังไงดีครับผมแล้วเก็บน็อกดาวน์ไปได้แล้วหนึ่งตัวโอ้แล้วเป็นบางปะกงนะฮะโดนเก็บออกจากเกมไปแล้วหนึ่งคนนะฮะต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ ตอนนี้มีโอกาสมากครับที่จะสามารถนะฮะพลิกอันดับสองขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมไม่ธรรมดาแล้วนะฮะไม่ธรรมดาแล้วครับตอนนี้ทางฝั่งของบางปะกงต้องบอกเลยว่า position ของเขาเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่แล้วนอนน้อยครับผมเมื่อสักครู่เหมือนจะตายหมอกใช่ไหมเอ่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เอาแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดู มาดูวงต่อไปครับผมยังไงก็ต้องออกจากโรงสีครับผมออกหรือไม่ฮะเอ้ยโรงไฟฟ้าขอขออภัยครับโอเคครับแล้วออกจากโรงไฟฟ้าเรียบร้อยครับเอาแล้วฮะทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ จะเข้าชาร์จครับผมโอ้โหแล้วยังไงครับ อาร์ ที เอช โอ้โหแล้วเป็นหนึ่งต่อสองครับโดนเก็บน็อกดาวน์ไปแล้วหนึ่งคนทางฝั่งของไอซ์นะโอ้โหไอเนี่ย เอ็ม พี สี่สิบ นะสองรอบนะฮะลูดไม่โดนแล้วแล้วทางฝั่งของต้า ที เอช ครับผมเหลือหนึ่งหนึ่งครับตรงนี้และเรียบร้อยครับทางฝั่งของบางปะกงโดนเก็บออกจากเกมไปเป็นอันดับที่สามหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะครับและตอนนี้ครับมาลุ้นครับผมว่าทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะสามารถเก็บ kill เกินสิบหรือไม่นะฮะต้องเกินสิบนะฮะถ้าไม่เกินสิบเนี่ย คะแนนอาจจะไม่นำของฝั่งบางปะกงนะฮะแต่เกมนี้บางปะกงได้ไปเพียงหนึ่ง kill นะครับผม เอาแล้วแล้วเห็นแล้วครับสามต่อสามครับในจังหวะนี้พื้นที่โล่งๆนะฮะยิงเคาะไปแล้วฮะหลบหลังต้นไม้ต้นน้อยต้นนี้ต้นนั้นต้นเดียวนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงทางฝั่งของตาทีครับตั้ง ice wall แล้วพยายามวิ่งลงเนินมาฮะโดนเคาะมาครับผมแต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ความคมไม่ค่อยมีแล้วทางฝั่งของบอลทีนะครับพยายามยิง cover ให้แล้วไอก็วิ่งลงมาด้วยเช่นเดียวกันพยายามจะเข้าวงก่อนนะครับผมทางฝั่งของโอ้และโดนช้าครับในจังหวะนี้โอ้และต้าทีเฮดครับผมเก็บน็อกดาวน์ไปได้โอ้แล้วโดนยิงสวน trade กลับมาเหมือนกันต้องบอกเลยว่า ไอ ที เอช ครับผมตอนนี้จะสามารถโอ้และปืนลูดของ ไอ ที เอช ไม่ค่อยจะคมด้วยครับและเรียบร้อยครับผมทางฝั่งของ ไอ ที เอช ไม่สามารถเก็บน็อกดาวน์ของฝั่งศัตรูไปได้เหลือบอลทีเอชคนสุดท้ายครับเลือดเหลือน้อยมากครับและพยายามจะช่วยเพื่อนแล้วไม่สามารถเก็บอันดับหนึ่งไปได้เป็นอันดับหนึ่งตกเป็นของทางฝั่งของ EXP นะครับผมได้ไปทั้งหมด สิบสี่ kill เลยนะครับโอ้โหผมลืมเลยทุกคนผมลืมสภาพ EXP เลยที่ผมบอกว่า EXP ต้องได้ที่หนึ่งและ score kill สิบ บวกเท่านั้นถึงจะสามารถพลิกมาได้อันดับหนึ่งนะครับ โอ้โหตอนนี้ต้องมาลุ้นคะแนนแล้วครับน้องๆทุกคน ไม่ธรรมดาเลยครับสิบสี่ kill ทางฝั่งของ EXP นะครับผมจะสามารถทำคะแนนรวมนะฮะชนะทางฝั่งของบางปะกงได้หรือไม่นะฮะ แต่ผมมองว่า อันดับสองอย่าง สี่จุดศูนย์ เนี่ย ด้วย score kill แปด kill และคะแนนเดิมสามร้อยหกสิบนะฮะ น่าจะมีสิทธิ์มากกว่าฮะที่จะได้อันดับหนึ่งไปนะครับผมต้องบอกเลยว่าถ้า สี่จุดศูนย์ ได้อันดับหนึ่งก็ก็ถือว่าสุดจัดแล้วนะเพราะเกมแรกเขาได้ที่สองนะฮะทางฝั่งของ สี่จุดศูนย์ เกมที่สองก็ได้ที่สองนะต้องบอกว่าทำอันดับได้ดีครับแต่ว่าก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ได้ที่หนึ่งอย่าง EXP ด้วยและอันดับสองนะฮะ สี่จุดศูนย์ นะฮะด้วยสกอร์รวมแปด kill อันดับสามครับผม EXP อ่าทีมสองนะฮะได้ไปสาม kill ครับและอันดับอื่นๆตามอันดับตามที่ทุกคนเห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับผม รอลุ้นผลคะแนนเลยนะครับน้องๆทุกคน